สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยอีกแล้วนะคะ คนขอนแก่นในเคมบริดจ์นะคะ วันนี้จะมาทำดอล์มาดัดแปลงอย่างที่ยายตุ๋ยเคยพูดไปนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามทำแล้วค่ะ ก็มาดูส่วนผสมที่ยายตุ๋ยจะทำเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูสับนะคะ 1 กิโล เป็นเนื้อหมูสับปนมันนะคะ 1 กิโล แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีนี่เลยค่ะ รากผักชี รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ สามเกลอค่ะ โขลกละเอียดนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ข้าว อันนี้ก็คือข้าวที่หุงข้าวสุกนะคะ 1 ถ้วยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาล แล้วก็จะมีหอยนางรมนะคะ อันนี้ยายตุ๋ยบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นสูตรที่ยายตุ๋ยทำขึ้นมาโดยที่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรนะคะ ก็คือคิดดัดแปลง เพราะว่ายายตุ๋ยมีใบองุ่นเคยทำเป็นดอล์มาสูตรของคนตุรกีที่เขาทำนะคะ และทีนี้ที่ยายตุ๋ยจะมาทำวันนี้คือยายตุ๋ยจะมาทำเป็นหมู แล้วก็จะผสมข้าวอย่างที่เครื่องปรุงที่ยายตุ๋ยมีนะ แต่ก่อนที่ยายตุ๋ยจะมาห่อใบองุ่นยายตุ๋ยจะหมักหมูเอาไว้สักวันหนึ่งก่อน ให้มันมีรสเปรี้ยวสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาไปห่อใบองุ่น แล้วก็จะเอาไปทำขั้นตอนเดียวกันกับการทำดอล์มาเลยค่ะ ก็คือจะเอาไปต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการดัดแปลงจากไส้ที่เขาทำดอล์มา แต่ยายตุ๋ยจะเอามาทำเป็นแบบคล้ายๆกับไส้กรอกข้าว แต่ว่าจะไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาผสมเครื่องปรุงกันเลยนะคะยายตุ๋ยก็จะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ 1 ช้อนนะคะ แล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลก็จะใส่สัก 2 ช้อนชานะคะ น้ำตาลใส่หอยนางรมนะคะ ประมาณกะเอานะคะยายตุ๋ยจะใส่สักประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะพอค่ะ หอยนางรมนะคะ แล้วก็ข้าวนี้ก็ถ้วยหนึ่งเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขยำให้เข้ากันเลยนะคะ เครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะยายตุ๋ยก็จะผสมตรงเนื้อหมูก่อนนะคะ ให้หมูมันเข้ากับเครื่องปรุง แล้วก็จะค่อยๆทยอยเอาข้าวมาขยำรวมกันนะคะยายตุ๋ยจะใส่หมูเยอะนะคะ 1 กิโลเลย ทำกินเองนะคะ สูตรก็ไม่ได้ตายตัว แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ยายตุ๋ยจะทำเป็น Dolma ดัดแปลงนะคะ ปกติแล้วก็คือเราจะทำไส้แล้วก็จะทำห่อกับใบองุ่นไปเลย แต่ยายตุ๋ยจะยังไม่ห่อนะคะ ก็คือจะรอให้หมูของเรามีรสเปรี้ยวสักหน่อย จริงๆแล้วนะคะ ก็คือใบองุ่นมันก็มีรสเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ รสเปรี้ยวเวลาเราเอาไปต้มอย่างนี้คือใบองุ่นเราก็กินนะคะ เรากินใบองุ่นด้วยค่ะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะขยำให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยายตุ๋ยนวดจนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวแล้วนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เอาไปชิมดูแล้วนะคะยายตุ๋ยเอาไปใส่จานแล้วก็เอาเข้าไปคลุกในไมโครเวฟนะคะ รสชาติออกมากลมกล่อมเลยค่ะ คือตอนนี้ก็รอให้มีรสชาติเปรี้ยวสักนิดนึงนะคะ
และนี่ก็คือใบองุ่นที่เราจะเอาไปห่อไส้ที่เราจะทำแหนมนะคะ ก็ตัดขั้วให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาด ยายตุ๋ยก็เอามาต้มในน้ำร้อนนะคะ ประมาณนาที 2 นาที หรือจนกว่าใบองุ่นของเราจะมีสีเหลืองซีดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เตรียมเอาไว้สำหรับห่อขั้นตอนต่อไปค่ะ
อันนี้ก็คือที่ยายตุ๋ยเอาแบ่งไปทำเป็นห่อใส่ถุงพลาสติกนะคะ พอมันเปรี้ยวแล้วก็จะเอาไปย่างนะคะ แล้วก็ที่เหลือนี่คือจะเอาไปห่อใบองุ่นค่ะ มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือเป็นแหนมข้าวเนาะที่ยายตุ๋ยทำเอาไว้วันหนึ่งพี่น้องจ๋า ก็ตอนนี้จะมาห่อใบองุ่นเนาะ ใบองุ่นยายตุ๋ยก็ต้มเรียบร้อยแล้วจ้า วันนั้นที่ยายตุ๋ยทำก็แบ่งทำมาห่อเหมือนเป็นแหนม เนี่ยก็มีน้ำออกมาแล้วนะพี่น้อง เนี่ยก็เริ่มจะมีรสเปรี้ยว ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยพี่น้อง ตอนนี้ยายตุ๋ยจะมาห่อเป็นคล้ายๆกับ Dolma แต่ยายตุ๋ยจะไม่เรียกว่า Dolma นะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเสียชื่อเสียงของอาหาร Dolma ของเขาเนาะ ก็คืออันนี้เป็นการดัดแปลงของยายตุ๋ยเอง กลิ่นหอมมากพี่น้องตอนนี้ เดี๋ยวยายตุ๋ยห่อก่อนนะคะ อันนี้ก็คือใบองุ่นที่ยายตุ๋ยห่อแหนมแล้วนะคะ อันนี้ยายตุ๋ยใส่ถาดจะเอาเข้าอบนะคะ อันนี้จริงๆแล้วเวลาเขาทำเอาเข้าอบนี่เขาจะใส่น้ำแล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำมันมะกอก แล้วก็จะใส่มะนาว แต่ของยายตุ๋ยนี่คือไม่ใส่มะนาวนะคะ เพราะว่ามันมีรสเปรี้ยวจากแหนมอยู่แล้ว แล้วก็น้ำยายตุ๋ยก็จะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่า ข้าวยายตุ๋ยสุกอยู่แล้ว แล้วก็คือจะเอาเข้าเตาอบนี่คือไปคลุกเฉพาะหมูให้หมูสุกแค่นั้นนะคะ พี่น้องคะ ก็จะใส่น้ำลงไปสักประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำมันมะกอกยายตุ๋ย เดี๋ยวจะใส่ลงไปสักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ยายตุ๋ยก็เอาน้ำมันกับน้ำผสมกันเทลงไปในถาดที่เราจะอบใบองุ่นห่อแหนมนะคะ แล้วก็จะเอาไปอบประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะ เพราะว่าข้าวเราสุกอยู่แล้วอย่างที่ยายตุ๋ยบอกนะคะ ก็รอจนกว่าหมูเราจะสุก เดี๋ยวยายตุ๋ยจะออกมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ยายตุ๋ยจะเอาเข้าเตาอบแล้วมาห่อใบองุ่นที่เหลือ ตอนนี้จะเอาไปต้มนะคะ และนี่ก็คือแหนมข้าวที่ยายตุ๋ยห่อใบองุ่นที่เหลือนะคะ จากเอาไปอบ ยายตุ๋ยก็จะทำแบบต้มนะคะ และยายตุ๋ยก็จะเอาใบองุ่นที่เราใช้ไม่หมดนะคะ รองลงไปตรงก้นหม้อก่อนนะคะ ข้าวเราจะได้ไม่ติดหม้อเนาะ ค่ะ ยายตุ๋ยก็เอาใบองุ่นรองก้นหม้อไปก่อนนะคะ แล้วก็เรามาจัดเรียง Dolma ของเรานะคะ และนี่ก็จัดเรียงลงในหม้อเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะทำเหมือนเดิมกับที่เราทำในถาดอบนะคะ ก็คือผสมน้ำแล้วก็น้ำมันนะคะ อย่างที่ยายตุ๋ยบอกคือข้าวยายตุ๋ยก็สุกแล้ว ยายตุ๋ยก็จะใส่น้ำไปสักประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ ก็จะใส่น้ำมันประมาณ 2 ช้อนนะคะ และนี่ก็คือน้ำกับน้ำมันที่ยายตุ๋ยผสมกันแล้วนะคะ แล้วก็จะเทลงไปในหม้อที่เราจะนำไปต้มเลยนะคะ แล้วทีนี้ยายตุ๋ยก็จะเอาใบองุ่นที่เหลือนี่ก็คือมาปิดข้างบนนะคะ เสร็จแล้วยายตุ๋ยก็จะเอาจานมาวางทับอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราต้มเนี่ยข้าวเราจะได้ไม่กระจายไปทั่วนะคะ ก็คือให้เขาอยู่ในที่เดียวกันตลอดนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยก็จะเอาไปต้มนะคะ ปิดฝาแล้วก็ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ และนี่ก็คือต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ คือผลงานที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ และนี่ก็คือในถาดที่ยายตุ๋ยเอาเข้าไปอบ จะประมาณนี้นะคะ นี่ ตอนนี้คือความร้อนระอุขึ้นมาค่ะ
เดี๋ยวเราใส่จานเลยนะคะ เรามาชิมกันเลยนะคะว่ารสชาติระหว่างการต้มแล้วก็เอาไปอบแบบไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดดูก่อนค่ะว่า แล้วนี่ก็คือที่เอาไปต้มนะคะ ข้าวมันก็จะออกเละๆนะคะ เพราะว่าข้าวเราทำให้สุกก่อน ปกติแล้วคือไส้ dolma นี่เขาจะเอาข้าวเป็นข้าวสารนะคะ แต่ยายตุ๋ยคือเอาข้าวสุกมาทำแหนมค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อร่อยเลยค่ะ อันนี้คือที่เราเอาไปอบในเตาอบนะคะ ก็เนื้อมันจะออกมาแข็งๆกว่ากันนะคะ เพราะว่าที่เราเอาไปต้มนี่เนื้อรู้สึกจะเป็นเละๆ แต่ถ้าเราเอาไว้ให้เขาเย็นตัวลงนะคะ ก็คือเขาก็จะเฟิร์มนะคะ แต่ตอนนี้เรามาชิมที่เราอบก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะ ยายตุ๋ยคิดว่าเอาไปอบรสชาติจะอร่อยกว่าพี่น้อง เพราะว่ามันได้กลิ่นหอมของใบองุ่น
สรุปนะคะ ยายตุ๋ยทำสองแบบ คือแบบอบกับแบบต้ม แต่ยายตุ๋ยชอบแบบอบมากกว่านะคะ ใบองุ่นจะออกมากรอบๆ แล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของใบองุ่นนะคะ ส่วนไอ้ที่เอาไปต้มนี่ก็ใบองุ่นก็จะนิ่มนะคะ เรากินได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าใบองุ่นนี่ก็รสชาติออกเปรี้ยวๆนิดนึง และแหนมของยายตุ๋ยก็รสชาติกำลังดีค่ะ คือไม่เปรี้ยวมาก ใครอยากจะเอาไปลองทำก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือทำแหนมแต่เราไม่มีใบตองก็ใช้ใบองุ่นห่อ และใบองุ่นก็สามารถกินได้ด้วยค่ะ แต่ยายตุ๋ยก็ทำสองแบบอย่างที่ยายตุ๋ยบอกเนาะ ก็คือแบบหนึ่งที่เอาไปอบ แล้วก็แบบหนึ่งที่เอาไปต้ม ก็อร่อยทั้งสองแบบค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ